ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับก่อนอื่นพ่อแต้มก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อ เอฟ ซี ที่ได้ส่งมาลัยน้ำใจ มาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะค่าสมุดดินสอ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณในหลายๆพ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนนะครับเด้อมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ถ้ามาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ ครับสำหรับที่ เอฟ ซี ที่มี น้ำใจส่งมาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับก็ปรากฏว่างวดนี้ก็บ่เข้าเนาะครับ เอฟ ซี ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็สิ พามาเบิ่งเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็ได้ไปเอามานำ อ่านี่พ่อแต้มเว้าเรื่องลาวพัฒนาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แต้มก็ได้ไปเอามานำอาจารย์ อาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับ เอฟ ซี แล้วก็ของปู ปูสมหวังเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งว่า ของไผแดเข้าไผแดหลุดเนาะครับ เอฟ ซี พ่อแต้มจะเริ่มของจากปู ลาวพัฒนาปู่สมหวังเนาะครับเนาะปู่สมหวัง ก็ถือว่าเลขวิ่งเล่า นะครับเนาะเราให้วิ่งห้าร่องหกเนาะครับเนาะถือว่าเข้าเลขวิ่ง แต่ว่าเลขจับคู่ เลขจับคู่กับบ่เข้านะครับเนาะมันออกสามห้าสี่แปดเนาะครับ แต่ว่าเลขอันนี้เราก็เข้าอยู่นี่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะสามห้านี่เลขเข้าล่างเนาะครับ วันนี้ของ อาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับเนาะ เป็นจังไดน้อห้าน้อย เอฟ ซี ห้าน้อยเข้าบ่น้อเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็บ่ได้เบิ่ง นี่ครับคือของอาจารย์ต้นเศรษฐีลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบกรกฎาคมเมื่อวานนี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็วิ่งเจ็ดรองเก้า บ่เข้านะครับเนาะ หลุด ครับ จับคู่ บ่เข้านะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาก็ธรรมดาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ ของตัวเลขเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้ววันนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่ง มาเบิ่งของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาให้เบิ่ง ปรากฏว่าของพ่อแต้มครับ เอฟ ซี สูตรสูตรที่หนึ่งเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งมันหลุดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ มันหลุด แต่ว่าสูตรนี้ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมันก็เข้าสาม อันผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็จะได้ยินพ่อแต้มว่าอยู่เนาะครับเนาะว่า สามนี่มันมาแล้วมันออกแล้วพ่อแต้มก็เลยบ่เอา นะครับแต่ว่าสูตรนี้กับสูตรอ่า อีกสูตรหนึ่งนี่ครับ เอฟ ซี นี่ มันเข้าอยู่เนาะครับเนาะห้าหกเจ็ดนี่ นะครับพ่อแต้มพัด ไปเอาตัวเด่น ครับเนี่ย หนึ่งหนึ่งกับสอง ครับมันก็เลยผิดครับ เอฟ ซี บัดนี้คันเอาสูตรนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ผู้ใดได้สูตรไปแล้วนี่ก็จิ เนาะครับเนาะก็สิเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะนี่บ่ ถ้าพ่อแต้มเอาเอาตัวนี้มาจับกับตัวนี้เลย ก็สิถูกอยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าสูตรนี้มันหลุดนี่สูตรข้างซ้ายมือนี่ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ผิดพลาดเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็สิพยายามเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ดีที่สุดแต่ว่างวด วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดนี่พ่อแต้มก็ได้เฮ็ดไว้แล้วล่ะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้กันในกล่อง เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิเอาให้เบิ่ง เพราะว่ามันเต็มหน้ากระดาษแล้ว
วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง วันพุธ
เออวันที่ยี่สิบสองบ่ครับ เอฟ ซี วันที่ยี่สิบสองเนาะวันพุธเนาะพ่อแต้มก็ลืม อันนี้พ่อแต้มได้ย้ายมาไว้พี่แล้ว ครับ นี่ เดี๋ยวพ่อแต้ม ก็สิประมาณวันที่ยี่ ก็มื้อนี้แหละครับ มื้อนี้พ่อแต้มก็สิลงให้เนาะครับเนาะแล้วพ่อแต้มก็สิมาสรุปเรื่อง เลขไทยนำเนาะครับเนาะเลขไทยเลขล่าง สิมาสรุปเบิ่งจับคู่ให้เบิ่งนำพร้อมเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอขอบพระคุณอีกเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ที่มีมาลัยน้ำใจ เอ่อส่งได้ส่งได้โอนมาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วสิ่งตอบแทนที่พ่อแต้มจะได้ให้ก็คือตัวเลขแนวทาง พ่อแต้มจะพยายามเนาะครับเนาะพยายามเฮ็ดให้ กันให้ดีที่สุดเนาะครับเนาะ พ่อแต้มฮักและเคารพทุกคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับเนาะ ที่จริงแล้วก็คือพ่อแต้มเว้านั่นล่ะครับเลขพ่อแต้มมันเข้าอยู่ อืมแต่ว่ามันมีสูตรหนึ่งผิดเนี่ยมันมีเลขสามสูตรเนาะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มได้ลงให้ เอฟ ซี ไปแล้วทั้งสามสูตร ครับคันเอาสูตรนี้กับสูตรนี้มาใส่กันก็ถือว่าก็จะได้อยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่แหละครับมันผิดสูตรหนึ่งแล้วมันเป็นสี่แล้วครับ เอฟ ซี มันสิพาหมู่เสียไปเลย ครับเนาะปรากฏว่ามันก็มาส้นกัน เนี่ย ครับ ถ้ามันมีสองสูตรนี้ก็สิจับกันก็สิก็สิเข้าให้อยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวงวดสิมาพ่อแต้มสิ กันกองเมืองดีๆ เลขวิ่งเลขรูดก็รูด พ่อแต้มว่ามันสิบ่มาอีกสามนี่ มันก็ออกหาสามสามหามาออก อีกตัวเก่าเนาะครับเนาะเลขล่าง ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็พ่อแต้มขอขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ผิดพลาดแต่ก็พ่อแต้มขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อแต้มก็สิมา มาสรุป เบิ่งเลขล่างเลขไทยนำเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะแล้วพ่อแต้มก็สิพาลงให้อีกประมาณช่วง ช่วงบ่ายๆครับ เอฟ ซี ช่วงบ่ายๆพ่อแต้มก็สิไปหา เอานำมาปู่สมหวังมาอีก ทั้งเลขลาวเลขฮานอยเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่ามันเข้าหรือบ่เข้าเด้อ เอฟ ซี เด้อเลขฮานอยพ่อแต้มบ่รู้ เลขฮานอยปู่สมหวังเนาะครับเนาะ นี่นะครับแม่นบ่ครับ เอฟ ซี เนาะวันที่ยี่สิบมิถุนายน ห้านี่ มันก็มี พิเศษ ปกติ วี ไอ พี พ่อแต้มก็บ่รู้ว่ามันออกตัวใด เอาจั่งใดก็พ่อแต้มก็สิไปเอามาให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะเอามาเบิ่งมาเป็นแนวทาง ครับ เอฟ ซี ผู้ที่คอมเมนต์มาบอกพ่อแต้ม เอามาลงให้ทุกมื้อเลยเด้อว่าซั่น เดี๋ยวมื้อนี้พ่อแต้มก็สิไปติดตามมาให้อีกเนาะครับเนาะ เรื่องเลขลาวเลขฮานอยและปู่สมหวัง ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยอีกเนาะครับเนาะ ตัวเลข อืมเฮ็ดให้ เอฟ ซี ผิดหวังเนาะครับเนาะ พ่อแต้มดิตวนเนาะครับเนาะก็หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา พอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้หลานนะว่า ครับ ก็หลายท่านหลายอาจารย์หลายค่ายดอกรุดเบิดครับ มีบ่จิกสำนักเขา จังปู่สมหวังก็เรียกวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเข้าเนาะครับเนาะอันนี้วิ่งห้ารองหก ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มก็สิพยายามเนาะครับเนาะมาลงให้อีกลาวพัฒนา ครับช่วงบ่ายๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับงวดนี้ก็ชนกันอีกคือเก่านั่นล่ะ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ พ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะครับเนาะทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เอ่อชีวิตครอบครัวก็ขอให้ เจริญรุ่งโรจน์เนาะครับเนาะทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ครับถูก หวยด้วยเงินกันเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ